10 วิสุดท้าย ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวเจอกันในเกมหลัก 0เอานาวไอ้เหี้ยเราเข้าประตูอ่ะเฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ยเท่จริง
เกมกันเลย
เฮ้ยไอออก9มึงพิมพ์ไปที่ Pet Simulator 99ในนั้นน่ะโหลดโคตรนานเลยว่ะเนี้ยเฮ้ยมาแล้ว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 เฮ้ยมาแล้วเลือก2ตัวตัวไหนดีอะหมาแล้วกันนะ อูนี่นี่จะบอกว่าเหมือนเดิมเลยนะสัตว์อ๋อเหมือนเดิมเหมือนเดิมแค่แบบเราสามารถคลิกย้ำๆได้ถูกปะปกติต้องให้สัตว์แบบจัดการเดี๋ยวนี้คือเราคลิกย้ำๆได้รวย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 เละรวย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 เละน้องรวยเละอย่างงี้รวยเละรวยเละรวยเละเลยแล้วก็สามารถสุ่มไข่ได้ราคา150 บาทว่าเกมมันจะดีขึ้นหรอหรือว่าเกมมันจะหลอกแดกเหมือนเดิม
มันก็หิวตังค์เหมือนเดิม
โอ้มีเมืองด้วยครับท่านผู้ชมมาดูเมืองกันนะครับผมว้าวด้านซ้ายเป็น mailbox แต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะครับเพราะ coming soon อีกอันหนึงเป็นไป follow X นะครับหรือว่า Twitter นะครับจะได้ของรางวัลแล้วก็มี VIP only นะครับเพียงแค่400 Robux เท่านั้น <laughs> หรือว่าตรงนี้คุณจะเข้ากลุ่มก็ได้นะครับหรือว่าตัดมาตรงนี้ครับผม pet box ที่น่าใส่สัตว์ของคุณนะครับผมซึ่งกูไม่มีเลยสักตัว
เยอะ
เชียร์ถ้าเปลี่ยน area โคตรเท่เลยว่ะโหแต่ถ้าสัตว์กูกากก็ถ้าสัตว์ผมกระจอกขนาดนี้ก็ไป area ใหม่ก็ทำอะไรมากไม่ได้ได้แต่คลิกคลิกโง่ๆไปวันๆฉะนั้นเราไม่สนใจครับเราไป area 3เลยเอ้า ตุ้ม เฮ้ยฟรี diamond อ๋อเรามา area 3เราสามารถเคลมเราสามารถรับ diamond ตรงนี้ฟรีได้300เพชรว้าวโคตรเยอะใช่ปะบอกทีว่าเยอะโอเคครับต่อไปเราเข้าสู่ไฮไลท์ของเกมนี้ด้วยการเดินไปตรงนั้นแล้วก็กดสุ่มสักทีหนึ่งเพื่อความสบายใจเชียโคตรเท่650เพื่อแมวโง่ๆตัวหนึ่งไปครับผม เปิดมาเป็น เฮ้ยนก 2.9% ว่าเป็นไปได้ปะ
ก็มีสิทธิ์แต่จะมีสิทธิ์กับพี่ไหมอันนี้ก็ไม่รู้
เฮ้ยได้ว่ะไปไปมาได้เฉยได้แบบงงๆเฮ้ยได้จริงว่ะนี่ไงเสือเลเวลเสือตี50โคตรแรงแล้วก็มานั่งแดกเหรียญต่อเกียร์ครับเรามีตังค์ 14,000 เราไป area ต่อไปแบบไม่รีบร้อนอะไรอ่ะ pet equip use more pet อ๋อที่ปลดสัตว์เหรอ250เพชรอันนี้คือที่ปลดสัตว์ใช่ปะ
ใช่พี่ใส่สัตว์เพิ่มได้ฮะอีกตัวหนึ่งใส่
แล้วเพชรมันไปทำอะไรได้นอกจากปลดปะ
ก็อัปเกรดตัวละคร
ตอนนี้เราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ปลดสัตว์ไปก่อนเลย250ตุ้มและในเมื่อเราปลดสัตว์แล้วใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือการ
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
โอ้โห กูไม่เชื่อโอ้7ตัว 68% หมดเลย โอ้ เพิ่งมีหมีพี่หมีออกมาโอเคหมดแล้วว่ะเอ้ยตังกูหมดแล้วกูล้มละลายละโหลครับนี่อะไรนะอ๋อต้องมีกุญแจ you need castle key to unlock เอ้ยเกมมันก็ดูมีอะไรเยอะนะหมายถึงว่าน่ามีอะไรเยอะกว่าที่เราคิดอะเฮ้ย20,000แล้วเฮ้ย20,000ยังไวไอเรียต่อไปครับผมอ๋อมี obby หรอ โอ้โคตรง่าย โอเคกูตาย <laughs> โอเคครับผมจะผ่าน obby นี้เพื่อท่านผู้ชมไปด้านซ้ายก็ได้เฮ้ยแต่ไปด้านขวาจะไวนะเราต้องทำเวลาดีกว่า เอ๊ะ นึกว่ามีอะไรเย้ได้เป็น diamond 250แล้วก็ hasty flag โอ้แปลว่ามันจะมีแบบนี้เรื่อยๆแน่เลย obby อ่ะ
ใช่15 ที
มันจะมีตลอดทางแน่เลยให้เรากระโดดเล่นซื้อมีที่ซื้อ potion ด้วยสักคุณนึกว่ากูเล่นโปเกมอนอยู่เนี่ยเฮ้ยโคตรเหมือนโปเกมอนเลยอันเนี้ยเฮ้ยลืมเห็นด้านขวาด้านขวามี reward
แล้วของได้นะ
เฮ้ยดีอันนี้ดี เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ระบบใหม่ปะระบบ enchant ไอ้เหี้ย Minecraft นะเนี่ย
HX มันก็มีอยู่แล้วนะพี่
อ๋อมีเหรอ speed กับ strong เพชร
แต่ว่าคือมัน
strong เพชรดิเอาละครับผม 9,500 9.5K นะครับมาดูกันครับผมว่าเราจะได้เกลือเอ้ยได้ของดีไหมเอาดิไม่ได้กูไม่ได้กูไม่เลิกกับมันดิมาดิสัตว์ มาดิไม่ได้กูไม่อยู่สุ่มมาดิมาดิสัตว์มึงกับกูอะมาดิมึงกับกูอะมึงก็แค่มึงกับกูแค่นั้นเองอะ ฮัลโหลเต้ฮะพี่หน่อยดิน้อง Egg machine อะไรอะ
ใช่คือถ้าซื้อไปอ่ะมันจะเปิดไข่ได้ประมาณ หนึ่งอันอ่ะคือซื้อหนึ่งครั้งก็ได้เพิ่มไปบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆพี่
เข้าใจคือแบบเราแบบ เปิดไข่ได้เยอะขึ้นสุ่มที่สุ่มเป็นชาร์จเหรอ620,000อ่ะสักทีปะสักทีปะก็เพื่อนท่านผู้ชมก็สักทีปะ speed 1กูสุ่มได้ขี้ ใบละ100,000นะครับผม1ตัวแรกมาละ ตัวที่2ตุ่นปากเป็ดตัวที่3อุ้ยอันนี้ 6% ตัวที่4อุ้ยโอ้ โหรัวจัดรัวจัดนิ้วนี่แบบโคตรรัวอันนี้อะไรครับโกเพชรโกเพชรเท่ากับ better อ๋อ
หึ
กูเข้าใจแล้วอันนี้ไงที่เราตามหาอยู่เขาเรียกทำให้มันกลายเป็นขั้นโกอ่ะรวยรวยรวยเพชรเยอะจัด อุ้ยไป area ต่อไปได้เลยว่าลืมมอง 6M กระจอกครับ My field complete for reward อ้าวเรียบร้อยกูลงดันเรียบร้อยละ What your step ทำไงอะ
โคตรยากพี่ เดินเหมือนที่พี่เคยเห็นเกมไหมนี่ปะเกมที่มันก็กดหาระเบิดอะ
แค่ระวังระเบิด กูไม่เข้าใจเลยเฮ้ยเต้กูให้โอกาสเพื่อนมึงแค่ครั้งเดียวนะเว้ยถ้าเพื่อนมึงแย่งกูนะกูบอกเลยว่ามึงอาจจะโดนแทนเพื่อนมึงกูบอกแค่นี้ละ
โอ้ยอยู่ปิดอะไรยัง
กูบอกเลยว่ามึงอาจจะรับกรรมแทนเพื่อนมึงไอโอเมใครทิ้งละ
เอลี่ ที่แล้วเมื่อกี้
โอเคแต่มึงรอดไปอ่ะเพราะกูได้ <laughs> โอ้เพิ่งเห็น loot นะเออว่ะเราได้ loot อะไรดีๆมาไหมขอดู enchant ก่อนอ๋อได้เขียวมา lucky egg increase your ไอ้เหี้ยสุ่มไข่ได้เพิ่มขึ้น 30% เนาะเอาดิยังไม่ได้เราจะสุ่มไข่ก็ต้องใส่ enchant ก่อนเมื่อตอนนี้ผมมี 5,000 เพชรเนี่ยผมลืมซื้อปลดล็อกสล็อตเพิ่ม750 1,000 1,200 1,500กูซัดหมดแค่นั้นแหละแล้วก็ไปฟาร์มตังครับแล้วก็สุ่มสัตว์ ตอนนี้เราเขาเรียกอะไรสัตว์เราตกยุคแล้วเราต้องการสัตว์ใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิมนี่ครับผมตู้นี้ราคา 1.5 ล้าน แบทขังคาว ขังคาวตัวที่2 ขังคาวตัวที่3โอเคได้งูหน้าตามาตัวนึง
พี่ขอมีดมาดันออกไปตีกล่อง
อุ้ยได้ rainbow fruit
เฮ้ยเอาเรื่อง
ของระดับ legend นะครับ All of the fruit in one ก็คือมีผลไม้ทุกอย่างเรากินไปทีนึงเนี่ยเราได้ buff ทุกอย่างเหมือนจะไม่ค่อยดีเลยแต่ก็เป็น legend นะก็ถือว่าดี
เอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดอะนู่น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 ดาวตกดาวตก
เชี่ยเอาเรื่องกิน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 โซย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 ก่อนโซยก่อนละโซยก่อนละ
ไม่ได้เยอะนี่หว่า
ไม่ได้หน่อยก็ยังได้เยอะกว่าอื่น 6M ได้อยู่ 6M Shadow Griffin เฮ้ยทำไมเล่นไปตัวที่2อยู่นะไม่นึงลืมใส่ enchant ต้องใส่ enchant ก่อนใส่ enchant เป็นนี่เขาเรียกอะไรอ่ะนี่ปะอันไหนวะ lucky วะ
เขียวพี่
lucky egg ใช่ lucky egg เป็นไงไซคอบมาเลยตัว 40% ไอ้สัส เฮ้ย มาหน่อยเถอะวะเอ้ยมาแล้วสุดยอด2ตัว
ไม่ดวงดี
ธรรมดา
ครับพวก99